สวัสดีค่ะ เก๋จะพาทุกคนไปเข้าผังสายงานนะคะของบริษัท แซฟ แปดแปดแปด กันนะคะ ไปที่โคมก่อนเลยนะคะ ทีแรกเลยเราไปที่โคมกันเลยนะคะ เห็นไหม ขึ้นมาที่โคมแล้ว นี่ นี่โคมนี่นะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ นี่นะ โอเค เมื่อไปที่โคมแล้วแตะเลยค่ะ แตะเลย ทีนี้มาเจอหน้านี้ทำยังไงพิมพ์นะคะ พิมพ์ พิมพ์คำว่า แซฟ แปดแปดแปด นะคะ พิมพ์ค้นหาเลย แซฟ แปดแปดแปด จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ เราก็นะคะ สังเกตเลย อันแรกที่ขึ้นมาที่เราเห็นนะคะ จะเขียนว่านี่นะคะ ขอโทษที อ่ะ จะเขียนว่านี่เลยนะคะ นี่นะคะ member dot sap แปดแปดแปด online dot com นะคะ อ่า อันนี้ให้เราแตะตรงนี้เลย แตะเข้าไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นลิงก์เข้ามาสู่ตรงนี้แล้ว คือลิงก์เข้าสู่สายงานนะคะ เป็นลิงก์ของบริษัท แซฟ แปดแปดแปด ซึ่งบรรทัดแรกเขาบอกว่าให้ใส่รหัสผู้ใช้ ถ้าเรามีรหัสสมาชิกก็ใส่ไปตรงบรรทัดแรกเลย ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ ให้ใส่เลขสี่ตัวหลังของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ย้ำนะคะ สี่ตัวหลังของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ส่วนบรรทัดที่สามให้ใส่เขาบอกว่ารหัสยืนยัน อันนี้รหัสยืนยันมาจากตรงไหนก็ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นด้านหน้าเลยนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเห็นว่าเป็นเลข สี่แปดสองเจ็ด นะคะ ของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนจะไม่เหมือนกัน ดูตรงหน้าจอของตัวเองเป็นหลัก อ่ะ เราลองมาเข้ากันเลยนะคะ นี่เก๋ก็จะใส่นะ อ่า ใส่ไปแล้วนะคะ รหัสสมาชิกเสร็จเรียบร้อย รหัสผ่านใส่ไปแล้ว และรหัสยืนยันนะคะ เก๋ก็จะใส่ อ่ะ สี่แปดสองเจ็ด นะคะ โอเค กดเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะคะ มาเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว ให้สังเกตนะคะ อันนี้เก๋จะพาไปทำไอคอนขึ้นไปที่หน้าจอเดสก์ท็อป หรือเอาขึ้นไปที่หน้าจอหลัก เพื่อสะดวกในการที่เราจะเข้างานในครั้งต่อๆไปนะคะ ให้สังเกตนะคะ มุมขวามือบนสุดเลยนะคะ มุมขวามือบนสุดเลยนะ จะเป็นจุดจุดจุดสามจุดเรียงกันนะคะ นี่สามจุดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะนะให้แตะตรงนั้นเลยค่ะ แตะปุ๊บนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ขึ้นมานี่ให้ดูบรรทัดที่เขาเขียนว่าเพิ่มลงหน้าจอหลักที่เก๋วงกลมไว้เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ อ่า แตะเลยค่ะ แตะตรงเพิ่มหน้าจอหลัก เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพิ่มลงหน้าจอหลักใช่ไหม เราแตะเพิ่มไปเลยค่ะ ยังย้ำอยู่นะคะว่าให้เพิ่มเลยไหมคะ อ่า แตะเพิ่มไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เขาขึ้นไปที่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันที่หน้าจอหลักนะคะ โอเค ออกจากอันนี้ไป นี่เด้งมาที่นี่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เด้งมาตรงนี้แล้วนะ นี่นะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่า เราจะดูว่าตอนที่เราเข้าจากตรงนี้จะเข้าไปที่เว็บไซต์เมื่อกี้นี้เลยไหม ทดลองอ่ะแตะกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ ก็ง่ายๆสำหรับการที่จะเข้าผังสมาชิก แล้วก็ ทำไอคอนขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอหลักหรือหน้าจอเดสก์ท็อปของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ติดตามทิป คลิปต่อไปนะคะ จะมาบอกอะไรต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ